สวัสดีครับชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการแนะนำแอปแจกเงินออนไลน์แบบฟรีๆเช่นเคยกันนะโดยแอปนี้นะครับสามารถถอนได้จริงครับเพราะว่าผมเคยลองถอนให้กับท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะ ที่สำคัญนะครับแอปนี้เราไม่จำเป็นต้องฝากเงินเข้าไปนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้นะโดยแอปนี้นะครับมันมีกิจกรรมแจกเงินนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับไม่เกี่ยวกับการเติมเงินนะ เรานะครับสามารถทำได้ฟรีเท่านั้นนะครับใน2กิจกรรมนี้นะ แล้วก็แอปนี้ยังมีของรางวัลให้แลกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร TrueMoney เติมเงินมือถือ แล้วก็เป็นสินค้าต่างๆครับเราก็สามารถแลกได้นะครับ ตรงนี้นะ iPhone 12 Pro Max ก็มีครับ ตอนนี้นะครับผมลองแลกไปแล้วนะครับ iPhone 12 Pro Max นะ เขาบอกว่าจะส่งของให้ภายใน 1 เดือนนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรานะครับค่อยมาทำคลิปอัปเดตนะครับว่าทางแอปเขานะครับส่งของให้เราจริงหรือไม่นะ แต่เท่าที่ผมลองถอนดูนะครับแอปนี้ก็สามารถถอนได้จริงนะครับ เพราะว่าปกตินะ ผมถอนเป็นบัตร TrueMoney นะครับก็สามารถเติมได้ทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะ ก็สามารถกดลิงก์โหลดลิงก์สมัครใต้คลิปได้เลยครับ ตรงนี้นะ โอเคครับพอทำการกดเข้าลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับ มันจะขึ้นมาประมาณนี้นะ ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการกดไปตรงนี้ครับ ที่เขียนว่าคลิกเพื่อโหลดนะครับ ตรงนี้ แอปนี้นะครับมีชื่อว่าไพ่แคงหรรษานะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับเกมไพ่นะ โดยเกมนี้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะว่าสามารถเล่นได้ฟรีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องฝากเงินนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เกมมันนะ ถ้าใครที่เล่นบ่อยนะครับ เกมมันนะครับจะทำการแจกของรางวัลนะครับให้กับผู้เล่นนะครับ ก็มีทั้งเติมค่าโทร บัตร TrueMoney แล้วก็สินค้าต่างๆ มากมายครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรานะครับค่อยเข้าไปดูในแอปกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะ แอปนี้นะครับสามารถทำได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครนะครับที่เป็น Android นะครับ ก็กดตรงนี้ไปนะครับ ที่เขียนว่า Get it on Google Play นะครับ ตรงนี้ ถ้าของใครที่เป็น iOS นะครับ มันจะขึ้นเป็น Apple Store นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถโหลดแล้วก็ติดตั้งได้เหมือนกันครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการกด install มานะครับ ตรงนี้นะ ของใครนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ มันจะเขียนว่าติดตั้งนะครับท่านผู้ชมก็สามารถทำการติดตั้งได้ครับ แล้วก็ชื่อแอปมานะครับท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมของท่านผู้ชมนะ ไม่เหมือนกับของผมนะครับ เพราะว่าอันนี้นะของผมนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะ มันก็เลยชื่อแบบนี้ครับ ถ้าของใครนะครับที่เป็นภาษาไทยนะ มันจะเขียนว่าไพ่แคงหรรษาครับท่านผู้ชมก็สามารถทำการกดติดตั้งได้เหมือนกันครับ เอาง่ายๆนะครับก็คือว่าแอปเดียวกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่ถามว่าทำไมผมชอบรีวิวแอปนี้ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการหาแต้มนะครับ แบบไวๆนะ เห็นหลายคนนะครับบอกว่าหาแต้มได้ช้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาแต้มแบบไม่ต้องเชิญเพื่อนนะ ปกตินะครับต้องเชิญเพื่อนใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเราไม่ต้องเชิญนะ ถ้าใครที่อยากรู้นะครับว่าทำยังไงให้ชมก็ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ไม่เคยเล่นแอปนี้นะท่านชมก็สามารถทำการสมัครใหม่ได้เหมือนกันครับ ตรงนี้โดยแอปนี้นะครับสามารถล็อกอินได้ 3 ช่องทางนะ สามารถล็อกอินได้ทั้ง Line นะครับ Facebook แล้วก็ Google นะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยนะ ว่าท่านผู้ชมนะครับต้องการล็อกอินผ่านทางไหนครับ ตรงนี้ ในคลิปนี้นะครับผมจะทำการสอนสมัครผ่าน Google นะครับ ก็กดไปนะ ก็ไม่ยากครับตรงนี้ ก็เลือกบัญชีไปครับ แล้วก็ใครนะครับที่แบบกดมาครั้งแรกนะมันจะสอนท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ทำตามที่มันบอกไปนะครับตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะ กดตามมาเลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็พอมันสอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อมานะให้กดตรงนี้ครับที่เขียนว่าเชิญครับ ก็กดมานะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมครับทำการกดตรงนี้ไปนะครับที่เขียนว่าแลกนะ แล้วก็ให้ทำการกดตรงนี้ต่อครับที่เขียนว่าผูกนะครับตรงนี้นะกดมาครับ ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นบอกว่ารหัสการแบ่งปันนะตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะใส่ไปตามนี้นะครับใส่ไปว่า EQCG 824นะครับให้ทำการใส่ตามนี้นะพอใส่เสร็จแล้วก็ให้ทำการกดยืนยันไปครับตรงนี้ รหัสเชิญตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะจำเป็นต้องใส่นะครับถ้าท่านผู้ชมไม่ใส่นะท่านผู้ชมจะไม่สามารถถอนเงินได้ครับถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับก็ลองไม่ใส่นะครับแล้วก็ลองถอนดูนะครับว่าจะถอนได้หรือไม่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับต่อมานะให้ทำการกดมาตรงนี้ครับที่เป็นรูปดาวครับตรงนี้นะกดมาครับพอกดเข้ามาแล้วต่อไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะทำการเลื่อนลงมานะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการไปดูกิจกรรมนี้นะครับที่บอกว่าเทศกาลรื่นเริงมิถุนายนนะให้กดเข้าไปครับ กิจกรรมนี้นะครับจะแจกเพชรแล้วก็แต้มในการแลกฟรีนะครับนี่นะแจกเพชรแล้วก็แจกคอยฟรีนะครับถ้าใครที่อยากได้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเข้าร่วมกันได้ครับกิจกรรมนี้นะครับทำได้ฟรีครับไม่มีการเติมตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ ก็อ่านดูนะครับว่ามันให้เรานะทำการทำอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับจะได้ทุกคนนะ ถ้าท่านผู้ชมครับเล่นครบ5มือนะครับหรือว่า5เกมนะครับมือตรงนี้นะครับก็หมายถึงเกมนะครับถ้าเล่นครบ5เกมนะก็ได้ฟรีอยู่ที่ 100,000 เหรียญนะครับในเกมนะต่อมานะถ้าเล่นครบ20เกมนะครับได้ฟรี10เพชรครับเล่นครบ30เกมได้ฟรี20 coin ครับเล่นครบ50เกมได้ฟรี30 coin ครับแล้วก็อันสุดท้ายนะเล่นครบ80เกมนะครับได้ฟรีอยู่ที่100 coin ครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมแยกนะครับตรงนี้นะอันนี้นะครับจะเป็นในโหมดการแข่งขันนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับเล่น1เกมนะได้ฟรี10เพชรครับ5เกมได้ฟรี10 coin ครับแล้วก็30เกมนะครับได้ฟรี100 coin ครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะถ้าท่านผู้ชมนะครับเพียงแค่เข้าสู่ระบบนะครับตามเวลาที่มันกำหนดนะครับท่านผู้ชมก็ได้เหรียญฟรีนะครับเหรียญทองนะอยู่ที่ 50,000 เหรียญครับตรงนี้ โอเคครับกิจกรรมนี้ครับก็มีประมาณเท่านี้นะมีตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับถ้าใครที่อยากได้นะครับแล้วก็ไม่อยากพลาดนะถ้าใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะไปทำการโหลดแล้วก็สมัครมาเล่นนะครับเกมนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะว่าเราเล่นได้ฟรีครับไม่ต้องเติมเงินนะเกมนี้ไม่มี VIP นะครับถ้าใครที่แบบจะเติม VIP นะมันไม่มีครับเกมนี้ ถ้าถามว่าโหมดปกติกับโหมดแข่งขันนะครับต่างกันยังไงใช่ไหมครับโหมดปกตินะครับก็คือพวกนี้นะครับเกมที่มันด้านบนนะ3อันนะครับด้านบนตรงนี้นะแล้วก็โหมดแข่งขันนะครับมันจะเป็นถ้วยทองตรงนี้นะท่านผู้ชมก็สามารถมาเข้าร่วมแข่งขันได้ครับตรงนี้นะบางอันนะครับเราสามารถเล่นได้ฟรีครับแต่บางอันนะครับก็ใช้เพชรนะก็ดูนะครับส่วนเพชรตรงนี้นะครับก็คือฟรีนะถ้าใครที่อยากเข้าร่วมนะครับก็สามารถมาเข้าร่วมได้ครับมีบัตรทรูมันนี่ด้วยนะครับตรงนี้ โอเคครับสำหรับเกมนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะถ้าใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดลิงก์โหลดลิงก์สมัครใต้คลิปได้เลยครับเกมนี้นะครับสามารถโหลดได้ฟรีทำได้ฟรีแล้วก็ถอนได้จริงนะครับถ้าใครไม่เชื่อนะครับว่าสามารถถอนได้จริงท่านผู้ชมก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้ครับที่ผมถอนไปนะในคลิปนี้นะครับขอไม่ถอนให้ดูนะครับเพราะว่าถอนให้ดูหลายคลิปแล้วนะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ถ้าชมก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับช่อง YouTube Maxi ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง Maxi ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ